กรุงเทพมหานครสนธิกำลังทหารตำรวจกว่า 530 นาย ร่วมกันปฏิบัติการตามแผนปฏิบัติการจัดกิจกรรมทำความสะอาด หรือ Big Cleaning Day โดยรอบตลาดคลองถม เพื่อเป็นการจัดระเบียบพัฒนาทำความสะอาด จัดเก็บขยะชิ้นใหญ่ รื้อถอนสิ่งกีดขวางทางเท้า เปลี่ยนป้ายสัญญาณจราจรที่ชำรุด ล้างท่อระบายน้ำ ตีเส้นจราจร ปลูกต้นไม้ และปรับภูมิทัศน์บริเวณทางเท้าโดยจะดำเนินการระหว่างวันที่ 2 ถึง 15 มีนาคม ช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองประธานที่ปรึกษากรุงเทพมหานครกล่าวว่า การปฏิบัติการนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการจัดระเบียบให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่
รัฐบาลเนี่ยนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มีความประสงค์เช่นนั้นเช่นกัน จึงได้ประสานมาทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านผู้ว่าก็ได้มอบหมายให้ผม แล้วก็ท่านวัลลภท่านประธานที่ปรึกษา แล้วก็ท่านวิชัยสังประภัย แล้วก็ฝ่ายข้าราชการประจำไม่ว่าจะเป็นสำนักต่างๆ ทุกสำนักเนี่ยเพื่อความ สวยงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสังคม
ขณะที่พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกหวั่นเกรงว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่พอใจจะออกมาเคลื่อนไหว โดยระบุว่าสาเหตุที่มีการออกมาคัดค้าน เพราะเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ โดยเจ้าหน้าที่จะใช้การเจรจาเพื่อไม่ให้เกิดการปะทะ
ที่เขาขอมา9ข้อเนี่ยเราให้ไม่ได้ เพราะสิ่งที่ขอมานั้นปฏิบัติไม่ได้ เราจะเอา ความผิดกฎหมาย แล้วมาช่วยเหลือผู้กระทำผิดกฎหมายเนี่ยเราทำไม่ได้
วันแรกของการปฏิบัติการได้เสียงตอบรับจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการวางขายสินค้าบนทางเท้าเป็นอย่างมาก ต่างออกมาขอบคุณรัฐบาลที่เข้ามาดำเนินการจัดระเบียบในครั้งนี้
ขอบคุณที่เข้าใจคนที่แบบว่าไม่มีรถโดยสารอะไรอย่างนี้เขาแบบว่าเดินเอา อย่างนี้สะดวกขึ้นค่ะพี่
ชอบครับ เพราะจะทำให้เราสะดวกดีเวลาจะเดินไปไหนเหมือนที่ผมไป แถวตลาดคลองถมอะไรเงี้ย เรารอรถหรือว่ายืนรอรถอะไรก็ลำบากมากเลย ไปเจอกับตัวเองไง
ก็โอเคครับผม คือว่า เวลาเดินมันจะสะดวกสบายขึ้น
ตลาดคลองถมแหล่งขายของมือสอง โดยเฉพาะอะไหล่รถยนต์ ตั้งอยู่ระหว่างถนนวรจักรและถนนเจริญกรุงกับเยาวราช มีการตั้งแผงขายสินค้าเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์ บรรยากาศเป็นอย่างคับคั่งส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆ อาทิ การจราจรติดขัด ปัญหาขยะ การรุกล้ำที่สาธารณะ ทำให้ภาครัฐต้องมีมาตรการในการจัดระเบียบ ตลาดคลองถมแม้ว่าจะอยู่คู่กับคนกรุงเทพมหานครมายาวนานถึง 30 ปีบางคนถึงกับใจหายที่ตลาดคลองถมได้กลายเป็นตำนานไปแล้ว แต่ด้วยปัญหามากมายที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเข้ามาแก้ไขปัญหาของรัฐบาล ถือเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุด และเป็นที่พอใจของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จากการตั้งแผงขายบนทางเท้า